บอกว่าอีหยังก่อนสิได้จวดกันมื้อวันที่เท่าไหร่ก่อน
11 12 ตุลานะจ๊ะ มาดูหมอลำที่วัดในเรืองศรีกันเด้อ
เออ จวดทั้งยามเว็นยามคืน
แม่น
เว้ย นัดกันแล้ว <laughs> ทางพุ่นกันสิได้วางไก่ย่างเด้อเนาะ เบิ่งทรง
เอาอยู่นำกันเบิดนี่
กะจังว่า โอ้ มาหาเพิ่นว่าเจ้าก็มาหาเอาหมู่ข้างหน้าได้แล้วพี่น้อง ได้หมู่จวดหน้าฮ้าน <laughs> ยังไม่
เดียวกันนี่บัดนี้
มาก่อมาเล่าเดียวกันได้บัดนี้เนาะ เอ้ย พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ได้จวดแล้วหาหมู่ ซื้อไปซื้อมาจากแม่นหยังยัดเยียดให้กัน หิวอายงอายะ ถือคอว่าซั่นว่าเว้าเลี้ยงกันสิจะยาวหน้าฮ้าน จวดหน้าฮ้าน โอเค
แถมมันเราอยากให้มาดูหมอลำน่ะ
มื้อวันที่ 11 12 เนาะ ของวัดเฮานี่เนาะ วัดอยู่ในตลาด อยู่ในวิเชียรนี่แหละเนาะ
วัดในเรืองศรี
ตลาด <laughs> จังสี่ตัว วันนี้จวดกระจาดแล้ว
จาดแล้ว
<laughs> โอเค ขอบคุณหลายๆ อันนี้คือบอกข่าวเนาะ
ข่าว